หยุด ใส่เกียร์ถอยหลังแล้วเช็ค balance ซ้ายขวา ต้องคร่อมไปฝั่งไหน
ต้องคว่ำมาฝั่งขวา
แน่ใจนะ
เหมือนมันจะข้างนี้มันจะห่าง
ฝั่งขวาไม่มีสองเส้นนะ เห็นไหม
อ๋อโอเคค่ะ
เราต้องคร่อมไปฝั่งไหน
อ๋อหนูดูฝั่งนี้ค่ะต้องเป็นฝั่งซ้ายค่ะ
อ่ะโอเคถอยมาครับ สวัสดีครับผมผมพี่ตั้ม tamiya นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูวิธีการถอยเข้าซองนะครับผมสอนนักเรียนถอยเข้าซองแล้วก็มือใหม่แน่นอนครับ <laughs> มันถอยไม่ตรงอยู่แล้วนะครับ เราก็รู้วิธีการแก้ปัญหาครับอ่าถ้าเรารู้วิธีการแก้ปัญหาว่าเราเบียดฝั่งไหนแก้ยังไงเบียดแบบนี้แก้ยังไงเราก็จะถอยเข้าซองได้อย่างมั่นใจมากขึ้นครับเมื่อเรารู้วิธีแก้แล้วมันก็ง่ายเลยครับในการถอยเข้าซองส่วนคลิปนี้นะครับมีวิธีการแก้ปัญหาสองแบบไปดูกันครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับก่อนที่จะไปดูครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดไลค์ใช่ไหมครับถ้ากดแล้วไปไปดูกันครับไปเดินหน้ามาครับเราจะถอยเข้าซองด้านหน้านะฝั่งซ้ายนี่ครับโอเคเอาซองนี้เอาซองซองที่สองโอเคครับช้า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 ดูครับตรงโลโก้หรือยัง
ตรงแล้วค่ะ
ดูกระจกมองข้างฝั่งขวามีรถมาไหม
ไม่มี
ไม่มีเลี้ยวขวาออกไปช้าช้าดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายเห็นป้ายทะเบียนหรือยัง
เห็นแล้วค่ะ
เห็นป้ายทะเบียนแล้วคืนล้อตรงใส่เกียร์ถอยหลังถอยมาตรงๆก่อนถอยมาถอยมาถอยมาแล้วทยอยหมุนซ้ายไม่ต้องรีบทยอยหมุนรถไหลนะรถต้องไหลนะ
ค่ะค่ะ
ถ้ารถไม่ไหลมันจะเบียดนะครับแล้วก็ดูมีช่องว่างใช่ไหม
มีค่ะ
ค้างไว้ดูกระจกมองข้างฝั่งขวา
มีค่ะ
มีเห็นแก้มใช่ไหม
เห็นค่ะ
อ่าฮะถอยมาดูกระจกมองข้างฝั่งซ้าย
แต่เหมือนเขาน่าจะเบียดนิดหน่อย
คือรถตรงหยุดรถคือรถตรงถ้าเบียดคือรถตรงแล้วถอยตรงๆครับถอยตรงๆนะถอยตรงๆถอยมาแล้วหมุนซ้ายให้หมดครับรถไหลด้วยรถไหลด้วยครับรถไหลด้วยรถไหลด้วยนะนะครับดูกระจกมองข้างฝั่งขวาช่องมีช่องว่างใช่ไหม
มีค่ะ
ดูด้านหน้าเราขนาดหรือยัง
ยังค่ะอีกนิดนึงโอเคขนาดแล้วค่ะ
ขนาดหรือยัง ขนาดแล้วคือรถตรงแล้วถอยตรงๆอยู่รถเมื่อไหร่
เมื่อกระจกเสมอกันค่ะด้านข้าง
โอเค โอเคเยี่ยมครับอ่ะปึ๊บประมาณนี้ครับอ๋อทีนี้นะครับในกรณีที่เราจอดเบียดตัวนี้เราจอดเบียดซ้ายนะ
ซ้ายเบียดค่ะ
อ่ะฮะเราจะแก้ยังไง
เราต้องคว่ำพวงมาลัยขวา
อ่า
โดยการ
เบียดซ้ายคว่ำขวาอ่ะเริ่ม
เดินหน้า
เริ่มครับ คว่ำขวา เดินหน้าไปนับ
หนึ่งสองหยุด
คืน คืนเดินหน้าด้วยครับ เดินหน้าด้วย คว่ำซ้าย หนึ่ง สอง คืน เดินหน้านิดนึง เพื่อเซตอ่าโอเคพอหยุด ใส่เกียร์ถอยหลัง ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายฝั่งขวา balance เท่ากันไหม
อ่าข้างขวาเยอะกว่าค่ะ
ข้างขวาเยอะกว่าดังนั้นใส่เกียร์ถอยหลังแล้วคว่ำขวา ใส่เกียร์ถอยหลัง <laughs> คว่ำขวา
ขวา
ถอยมา คืนล้อตรง ถอยมา ถอยมาก่อนคว่ำซ้าย คืนล้อตรง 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 ดูเช็คกระจกมองข้างซ้ายขวาเท่ากันไหม
เท่ากันแล้วค่ะ
ถ้ากันแล้วถอยตรงๆ คือล้อตรงแล้วถอยตรงๆ
หมุนเกิน
อือหยุดรถเมื่อไหร่
เมื่อหูเท่ากับคันข้างๆ
โอเค ชะลอ ชะลอ ดูซิเท่ากันไหม ถ้าเท่ากันก็ถือว่าโอเค ไม่ต้องเป๊ะเวอร์
ค่ะได้แล้วค่ะ
เรียบร้อย โอเคนะครับ ตรงนี้ฝั่งนี้มีช่องว่างห่างนะครับ แค่นี้ห่างแล้ว โอเค ฝั่งซ้ายก็ห่างไอ้ฝั่งขวาก็ห่าง เปิดประตูได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
โอเค เยี่ยมครับ อ่ะ นี่คือวิธีการถอยเข้าซองและวิธีการแก้ปัญหาในการถอยเข้าซอง เดินหน้าครับ ใส่เกียร์เดินหน้าครับ เดินหน้ามาให้ตัวเราตรงกับโลโก้ หยุดรถ แล้วดึงออกซ้าย มีรถมาไหมฝั่งซ้าย
ไม่มีค่ะ
ไม่มีดึงออกซ้ายครับ เดี๋ยวก็ดูกระจกมองข้างฝั่งขวาป้ายทะเบียนยังเห็นแล้วหยุด
เห็นแล้วค่ะ
เห็นแล้วหยุดครับ คือล้อตรง คือล้อตรงหมุนขวาถูกแล้ว อ่ะใส่เกียร์ถอยหลัง
ลืมว่าหมุน
ถอยมาตรงๆก่อน ถอยมาตรงๆแล้วทยอยหมุนขวาครับ ถอยมาแล้วทยอยหมุนขวา ไม่ต้องรีบทยอยหมุน ทยอยหมุนเบียดไหม ฝั่งขวาเบียดไหม
ไม่เบียดค่ะ
ไม่เบียดถอยมาแล้วดูฝั่งซ้ายเห็นแก้มไหมยัง
ทางซ้ายยังไม่เห็นค่ะ
ฝั่งขวาเบียดไหม
ไม่เบียดค่ะ
ฝั่งซ้ายเห็นแก้มไหมยัง
เห็นแล้วค่ะ
เห็นแล้ว อ่ะ เห็นแล้วถอยมา ฝั่งขวาเบียดไหม
ฝั่งซ้ายเบียดค่ะ
ถ้าเบียดคือล้อตรงนะ เบียดคือล้อตรง เบียดเยอะไหม ถอยมาตรงๆก่อน
โอเคได้อยู่ค่ะ
อ่ะได้ถอยมาตรงๆ ถอยคือล้อตรงก่อนสิครับ คือล้อตรง ถอยมาตรงๆ ถอยมา ถอยมาแล้วทยอยหมุนขวา รถเคลื่อนที่ด้วยสิครับ ถ้าไม่ถอยมารถไม่เคลื่อนที่มันจะเบียดนะ เบียดใช่ไหม
นิดนึงแต่เข้าได้แล้วค่ะมีช่อง
มีช่องนะ
ค่ะ
โอเค ปึ๊บเข้ามา เข้ามาเรียบร้อยแล้ว รถตั้งตรงหรือยัง ตั้งตรงแล้วคือล้อตรง แล้วถอยตรงๆ หยุดเมื่อไหร่
เมื่อหูตรงค่ะ
ชะลอดูดีๆนะ เบียดไหม อ่าฮะโอเคพอหยุด ทีนี้ เรา เบียดฝั่งขวาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วิธีแก้แก้ยังไง
คว่ำซ้ายค่ะ
โอเคครับทำเลยครับ เดินหน้าคว่ำซ้าย เดินหน้าไปคือรถตรง ห้ามเบรกห้ามเบรก คือรถตรง หยุด ใส่เกียร์ถอยหลังแล้วเช็ค balance ซ้ายขวา ต้องคว่ำไปฝั่งไหน
ต้องคว่ำมาฝั่ง ขวา
แน่ใจนะ
เหมือนมันจะข้างนี้มันจะห่าง
ฝั่งขวาไม่มีสองเส้นนะ เห็นไหม
อ๋อโอเคค่ะ
เราต้องคว่ำไปฝั่งไหน
อ๋อหนูดูฝั่งนี้ ค่ะต้องเป็นฝั่งซ้ายค่ะ
อ่ะโอเคถอยมาครับ ถอยมา ปึ๊บถอยมา อ่ะคือล้อตรง ถอยมาตรงๆก่อนนะอย่าเพิ่งเลี้ยวถอยตรงๆก่อนแล้วดึงขวา ดึงขวาถอยมา ขนานหรือยัง
ขนาด
ขนานแล้วคือล้อตรงถอยตรงๆ หยุดรถเมื่อไหร่
เมื่อหูตรงค่ะ
โอเค เรียบร้อยนะครับผม นี่คือวิธีการถอยเข้าซองและแก้สถานการณ์นะครับ ตรงมาครับเปิดไฟมันมีเส้นคู่นะระวัง อือฮึ ให้เราให้เราตรง
อ๋อต้องเลย
อ่าเลยมาเบรก ดูฝั่งซ้ายซิมีรถมาไหม
มีค่ะ
ให้เข้าไปก่อน อ่ะแล้วไม่มีใช่ไหม
ค่ะ
เดินหน้าออกซ้าย
อ๋อมีอีกคันมาค่ะ
เดินหน้าออกซ้าย
มีมาต่ออีกคันค่ะ
มีไหม สองคันเลยนะ
ใช่ค่ะ โอเค
แล้วก็ถอยเดินหน้าออกซ้าย เดินหน้าออกซ้าย ปึ๊บ
เรียนแล้วค่ะ
แล้วหยุดคือรถตรงก่อน สองรอบ โอเคใส่เกียร์ถอยหลัง ถอยมาก่อน
ตรง
ถอยมาตรงๆมาก่อนแล้วทยอยหมุนขวา หมุนขวาให้หมด ทีนี้ดูฝั่งซ้ายสิครับ ฝั่งซ้ายเห็นแก้มหรือยัง
ยังค่ะ
เห็นหรือยัง
เห็นแล้วค่ะ
เห็นแล้วเบียดไหม
เบียดค่ะ นิดนึง
ถ้าเบียดแล้วทำไง
เบียด
ถ้าเบียดถ้าเบียดอย่างนี้ทำไง
แบบนี้ก็เดินหน้า
เดินหน้าไปทางฝั่งไหน
ไปทางฝั่งที่เบียดค่ะ
โอเคหมุนให้หมดไวๆหมุนให้หมด แล้วช้าๆคือล้อตรง ใส่เกียร์ถอยหลังดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายฝั่งขวาเทียบกันฝั่งไหนเยอะกว่า
อืมฝั่ง ฝั่งซ้ายเยอะกว่า
หมุนไปทางฝั่งซ้ายแล้วถอย อ่าฮะถอยเข้ามาถอยมาแล้วคือล้อตรง ถอยมาตรงๆก่อน แล้วเช็คฝั่งซ้ายห่างใช่ไหม
ค่ะ
ฝั่งขวาขนานหรือยังเช็คกระจกมองข้างฝั่งขวา
ค่ะ
ขนานแล้วคือล้อตรง ช้าๆ กระจกมองข้างดูซิเบียดต่อไหม
ไม่ค่ะ
อืมโอเค เดินหน้านะครับเดินจะเดินหน้าแล้วเลี้ยวซ้ายนะครับให้กระจกมองข้างเลยหน้ารถแล้วก็เลี้ยวซ้ายหมุนพวงมาลัยหมุนเรื่อยๆเดินหน้าด้วยมันก็จะพ้นออกไปพอดีอ่ะนักเรียนเริ่มทำครับ ดูฝั่งขวามีรถมาไหม อ่ะค่อยๆไหลไปมีไหม
มีค่ะ
อ่ะ
กระจก
กระจกมองข้างเลยนะครับเลยแล้วหมุนนะครับจะเห็นว่านะครับมีช่องว่างนะครับอ่า แล้วขับตรงไปครับปึ๊บ อ่ะนะครับส่วนการแก้ปัญหาเนี่ยมันก็มีอยู่สองแบบนั่นเองนะครับก็คือจอดเบียดด้านข้างกับจอดท้ายเบียดนะครับสองอย่างนี้แหละครับมีไม่มีไม่มากไม่น้อยกว่านี้ครับเจอแบบนี้ตลอดวิธีการแก้ไม่เหมือนกัน แต่ทำคล้ายๆกันนะครับการแก้นะครับทำคล้ายๆกันก็คือว่า ทั้งสองอย่างต้องเดินหน้านะครับต้องหมุนพวงมาลัยแล้วเดินหน้าไปนี่คือวิธีที่เหมือนกันส่วนข้อแตกต่างก็คือถ้าเบียดด้านข้างต้องคว่ำไปฝั่งตรงข้ามนะครับแต่ถ้าท้ายเบียดก็ต้องเดินหน้าไปฝั่งที่ท้ายเบียดนั่นเองนะครับซึ่งวิธีการแบบนี้ก็จะช่วยให้เพื่อนๆหลุดพ้นนะครับแล้วก็เข้าใจในการแก้ปัญหาในการถอยเข้าซองได้เป็นอย่างดีครับลองนำไปฝึกดูครับจำได้ไหมเบียดด้านข้าง หมุนพวงมาลัยไปฝั่งตรงข้ามเดี๋ยวผมไล่ทีละอย่างให้เพื่อนๆดูนะนะครับ เริ่มจากเบียดด้านข้างก่อนเราต้องรู้ก่อนว่าเราเบียดฝั่งไหนนะครับ สมมุติกรณีที่เราเบียดฝั่งซ้ายนะครับเราก็ต้องคว่ำไปฝั่งขวานะครับคว่ำไปฝั่งขวาเดินหน้าไปปุ๊บรถเฉียงแล้วคือเราตรงรถเฉียงแล้วคว่ำซ้ายครับรถเฉียงแล้วคือเราตรงแล้วก็คือเราตรงเสร็จดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายฝั่งขวาว่าด้านข้างเท่ากันหรือยังถ้าช่องว่างเท่ากันก็ถอยมาตรงๆได้เลยนะครับ จำไว้เลยครับเปิดด้วยขวาก็ต้องปิดด้วยซ้ายครับเมื่อกี้เราเบียดซ้ายใช่ไหมเรารู้แล้วเรารู้แล้วว่าเราเบียดฝั่งซ้ายนะครับเราก็ต้องเปิดด้วยขวานะครับหมุนขวาก่อนนะครับเมื่อหมุนขวาเสร็จเราก็ต้องปิดด้วยซ้ายครับคว่ำขวาปุ๊บคือเราตรงแล้วก็ตามด้วยคว่ำซ้ายครับอ่าแบบนี้เลยเมื่อคว่ำซ้ายเสร็จแล้วปุ๊บก็คือเราตรงถอยมาตรงๆนะครับให้กระจกมองข้างเท่ากันก็ถือว่าโอเคนี่คือการเบียดด้านข้างครับอ่าส่วนการเบียดด้านหลังครับเราก็ต้องดูก่อนว่าท้ายเบียดฝั่งไหนโค้งมาปุ๊บอย่างสมมุติกรณีนะครับเราท้ายด้านซ้ายเบียดใช่ไหมอ่า ถอยเข้าไม่ได้ละถ้าถอยต่อปุ๊บด้านหลังนี้ครูดแน่นอน เราก็ต้องหยุดรถนะครับเหมือนเดิมครับแก้ปัญหาด้วยการเดินหน้านะเดินหน้าปุ๊บ เราต้องหมุนไปฝั่งไหนหมุนไปฝั่งที่ท้ายเบียดครับท้ายเบียดฝั่งไหนท้ายเบียดฝั่งซ้ายครับเดินหน้าแล้วหมุนซ้ายครับ เดินหน้าไปปุ๊บรอรถตั้งตรง พอรถตั้งตรงปุ๊บหยุดรถคือรถตรงแล้วถอยมาตรงๆอ่าแบบนี้ก็จะสามารถถอยเข้าซองได้แต่บางที ไอ้ช่องว่างที่เราจะเดินด้านหน้าเนี่ยมันไม่พอนะครับมันไม่พอเราก็เดินหน้าไปให้รถมันเฉียงได้แค่ไหนเอาแค่นั้นหยุดรถคือรถตรงแล้วดูช่องว่างกระจกมองข้างซ้ายขวานะครับว่ามีช่องว่างไหม มันเฉียงไม่ต้องตกใจมันรถมันเฉียงอยู่มันไม่ตกซองไม่ต้องตกใจถอยมาปุ๊บแล้วหมุนขวาโค้งเข้ามาครับอ่าเพราะว่าเราถอยเข้าซองเมื่อกี้ซองอยู่ฝั่งทางฝั่งขวามือใช่ไหมพอถอยเข้ามาเราก็ต้องหมุนขวาครับโค้งเข้ามาให้รถเข้ามาในซองพอรถตั้งตรงอยู่รถคือรถตรงแล้วถอยมาตรงๆครับนี่คือวิธีการแก้ปัญหาท้ายเบียดครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ใครที่ถอยเข้าซองแล้วแก้ไม่ได้งงปัญหาถอยเข้าซองแล้วเจอปัญหาแก้ไม่ถูกดูคลิปนี้ไว้เป็นแนวทางนะครับใครชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับวิธีการ แก้ปัญหาในการถอยเข้าซองด้วยนะครับซึ่งวิธีการถอยเข้าซองก็จะเจอหลักๆแล้วนะครับการแก้ปัญหา ถอยเข้าซองถ้าถอยเข้าซองตรงเป๊ะ ก็ไม่ต้องแก้กันแต่ถ้าเกิดถอยไม่ได้ล่ะ เบียดข้างล่ะทำยังไงล่ะ เราก็ต้องรู้วิธีการแก้นะครับซึ่งการแก้ก็ง่ายๆเลยตามคลิปเลยนะครับใครดูคลิปแล้วชอบฝากเพื่อนๆกดไลค์ผมด้วยนะครับใครอยากเรียนกับผมนะครับเพื่อนๆสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ อยู่ด้านล่างนี้สามารถ ติดต่อเข้ามาได้เลยโทรมาแล้วสายไม่ว่างหรือว่าพี่ตั้มไม่ได้รับสายก็ ไอ ดี ไลน์ แอดเข้ามาก่อนทิ้งข้อความไว้ที่ผมตอบกลับนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนเพิ่งมาเจอคลิปนี้เป็นครั้งแรกเพิ่งมาเจอช่องพี่ตั้มเป็นครั้งแรกนะครับโอ้พี่ตั้มครับผมมัวไปอยู่ที่ไหนมาเพิ่งมาเจอช่องพี่ตั้มแม่น่าเสียดายจริงๆนะครับถ้าเพื่อนๆเข้ามาแล้วนะครับ เจอแล้วชอบแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามาเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดทริคเด็ดๆเคล็ดลับดีๆครับส่วนเพื่อนๆคนไหนบอกพี่ตั้มครับมี Facebook กลุ่มไหมอ่าผมมี Facebook กลุ่มนะอยู่ด้านล่างนี้ลิงก์อยู่ด้านล่างนี้กดเข้ามาปุ๊บรอผมอนุมัติแป๊บเดียวนะครับก็สามารถเข้ามาดูกระทู้เพื่อนๆคนอื่นนะครับสอบถามได้เลยใครตั้งกระทู้แบบไหนหรือว่าตัวเองอยากสอบถามแบบไหนก็สามารถตั้งกระทู้สอบถามได้เลยนะครับไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับส่วนคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วละครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ ไปครับเจอกันคลิปหน้าครับ